ฮิปโป Channel สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Toyota Rich นะครับโชว์รูมใหญ่ยงวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่กันในรถ Revo จี อาร์ นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ แต่จริงๆ ออปชันเนี้ยมีใน Revo แล้วก็ Fortuner แล้วก็ในรุ่นหลายๆรุ่นของ Toyota มานานแล้วนะครับ ในเรื่องของการปลดล็อกประตู อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจากปกติกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราขับรถกันอยู่นะครับ แล้วเราจอดรถนะครับ ดับเครื่องนะ ที่เกียร์ P นะครับ เมื่อเราเปิดประตูคนขับออก สังเกตว่าประตูทั้งสี่บานจะไม่ได้ปลดล็อกให้นะครับ ก็คือคนที่นั่งด้านข้างเราอะถ้าเราไม่กดปลดล็อกให้เขาก็จะไม่เปิดให้นะครับ ก็จะล็อกไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้บางคนอาจจะหงุดหงิดเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เมื่อเราดับเครื่องแล้วคนขับเปิดประตูออก ประตูบานอื่นทุกบานจะปลดล็อกให้นะครับ ทั้งสี่บานนะครับ วิธีการ setting ง่ายๆนะครับ ให้เราขึ้นมาบนรถนะครับ พร้อมกับกุญแจนะครับ มีกุญแจไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราสั่งปลุกตัวระบบไฟขึ้นมานะครับ ด้วยการกดปุ่ม สตาร์ท สองครั้ง ตัว push start นะครับ ตรงนี้สองครั้ง กรณีที่เป็นรถบิดกุญแจก็บิดกุญแจครึ่งหนึ่งแต่ไม่ต้องถึงกับสตาร์ทนะครับ ให้ไฟหน้าปัดเขา on ขึ้นมาแบบนี้นะครับ on ระบบขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ เหยียบเบรกครับ แล้วดึงเกียร์มาอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ ตรงล็อกรถนะครับ ให้กดที่ปุ่มปลดล็อกนะครับ เป็นระยะเวลา ห้า วินาที สัญลักษณ์ปลดล็อกนะครับ ค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อย สังเกตว่าตรงนี้เขาจะมีการโต้ตอบเรานะครับ ถือว่า setting เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับ เราสตาร์ทรถเลยนะครับ เหยียบเบรกไว้ปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า เพื่อความปลอดภัยใส่เกียร์ P นะครับ หลังจากนั้นล็อกรถครับ เพราะว่าสถานะเราต้องล็อกรถละ อ่า ล็อกรถแล้วขับไปนะครับ เมื่อเราจอดรถนะครับ ดับเครื่อง เปิดประตูครับ สังเกตว่าฝั่งโน้นปลดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกทั้งสี่บานนะครับ ก็คือปลดทั้งคันให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการจะกลับมาให้เขาเป็นเหมือนเดิมก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ on ไฟนะครับ เหยียบเบรกปลดมาที่เกียร์ว่างแล้วกดที่ปุ่มปลดล็อกนี้นะครับ ห้า วิแล้วปล่อย เขาจะ active ตึกๆ ก็ถือว่าเป็นการ setting เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ